สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญในพุทธศาสนาเอ่อปฏิจจสมุปบาทนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มา คือหลักธรรมนี้มันเหมือนกับการเอ่อเปิดดูเบื้องหลังกลไกเลยนะครับว่าทำไมความทุกข์มันถึงเกิดขึ้น วนไปวนมา เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองแกะรอยโซ่ตรวนนี้ดู ให้เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย ไม่มีอะไรเกิดลอยๆเนาะ
ใช่ค่ะ หลักนี้นี่เป็นหัวใจเลยนะคะ ของหลักที่ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมี หรืออิทัปปัจจยตา มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ แต่มันคือการอธิบายกระบวนการจริง ๆ ของธรรมชาติเลย ทั้งการเกิดการดับ โดยเฉพาะเอ่อวงจรที่ทำให้เกิดทุกข์ที่เราเจอกันนี่แหละค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย จุดสตาร์ทเลยนะครับ คืออวิชชา ซึ่งอวิชชานี่ไม่ใช่แค่ไม่รู้อะไรทั่วไปนะ แต่มันลึกกว่านั้น คือไม่รู้ความจริงสำคัญของชีวิต ไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุเกิดทุกข์เอ่อการดับทุกข์ แล้วก็ทางดับทุกข์ หรืออริยสัจสี่นั่นเอง ความไม่รู้นี่แหละครับ ตัวตั้งต้นเลย
อืม ตรงนี้น่าสนใจนะคะ คืออวิชชาเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะ แต่มันเป็นตัวขับเคลื่อนสังขารโดยตรงเลยค่ะ สังขารก็คือการกระทำหรือที่เราเรียกว่ากรรมอะค่ะ ทั้งทางกาย วาจาใจที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เหมือนเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้จริง พอมีอวิชชาเป็นเชื้อ อ่า สังขารที่เป็นแรงขับเคลื่อนมันก็เกิดตามมาเลย
ครับ พอมีแรงขับหรือสังขารแล้วเนี่ย มันก็ส่งผลต่อให้เกิดวิญญาณขึ้นมา ก็คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างๆ ซึ่งวิญญาณจะทำงานได้ก็ต้องมีเอ่อนามรูป หรือก็คือกายกับใจของเรานี่แหละ เป็นฐานรองรับ
ใช่ค่ะ เหมือนเครื่องยนต์กับโครงสร้างรถเลย สองอย่างนี้ต้องอาศัยกันขาดกันไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืม
แล้วนามรูปนี้เองค่ะ ที่เป็นฐานให้เกิดสลายตนะขึ้นมา สลายตนะก็คือช่องทางการรับรู้ทั้ง หก ของเรา ตาหู จมูก ลิ้นกายใจ ลองนึกภาพเหมือนเป็นประตู หก บานที่เปิดรอรับข้อมูลจากข้างนอกเข้ามานะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่กลไกตามธรรมชาติเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ตัวเราจริง ๆ
โอ้ครับ พอมีประตูรับรู้หรือสลายตนะเปิดอยู่ มันก็เกิดผัสสะ ผัสสะก็คือการกระทบกันระหว่างประตูด้านใน เช่นตา กับสิ่งที่อยู่ข้างนอก เช่นรูปภาพ แต่ต้องมีวิญญาณคอยรับรู้ด้วยนะ ถึงจะเรียกว่าผัสสะสมบูรณ์ ตัวอย่างง่ายๆก็คือ เวลาเราใจลอยใช่ไหมครับ แม้จะมีคนเรียกอยู่ข้างๆ แต่ถ้าวิญญาณเราได้ไปเอ่อทำงานที่ประตูหูตอนนั้น เราก็เหมือนไม่ได้ยิน
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดผัสสะเนี่ย มันจะกระตุ้นให้เกิดเวทนา หรือความรู้สึกตามมาทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือว่ารู้สึกเฉยๆก็ตาม ลองสังเกตดูสิคะ แม้แต่การที่เรานั่งฟังกันอยู่ตอนนี้ ก็มีเวทนาเกิดขึ้นจากการได้ยินเสียง หรืออาจจะรู้สึกเฉยๆ นี่ก็เป็นเวทนาเหมือนกัน เวทนานี้แหละค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะเวทนาหรือความรู้สึกนี้เองที่มันมักจะไปกระตุ้นตัณหา ตัณหาก็คือความอยาก ความทะยานอยากขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย ถ้าสุขก็อยากได้อีก อยากให้มันอยู่ตลอดไป ถ้าทุกข์ก็อยากผลักไสไม่อยากเจอ หรือแม้แต่เฉยๆ ก็อาจจะอยากให้มันเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ ดูเหมือนมันเป็นปฏิกิริยาที่ห้ามยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เร็วมาก แล้วตัณหานี่แหละค่ะ ที่มันนำไปสู่อุปาทาน อุปาทานก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นแบบเหนียวแน่นเลย ยึดว่านี่ของฉัน นี่ตัวฉัน ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดในรูป เสียง กลิ่นรส สัมผัสที่ชอบ หรือกามุปาทาน หรือยึดในความคิดความเชื่อของตัวเอง ที่เรียกว่าทิฏฐุปทาน และที่สำคัญที่สุดคือ ยึดว่ามันมีตัวตนของเราจริง ๆ หรืออัตตวาทุปทาน การยึดนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราแบบว่าติดอยู่ในวงจรนี้ต่อไป
ครับ พอมีความยึดมั่นหรืออุปทานแล้ว มันก็สร้างภพขึ้นมา ภพนี่เหมือนกับเอ่อสภาวะหรือบ้านที่จิตเราเข้าไปยึดติดอยู่ แล้วก็นำไปสู่ชาติ คือการเกิด ซึ่งอ่าไม่ได้หมายถึงแค่การเกิดในชาติหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ยังหมายถึงการเกิดขึ้นของสภาวะตัวตน หรืออารมณ์ต่างๆ ในแต่ละขณะจิตด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วพอมีชาติหรือการเกิดขึ้นแล้วเนี่ย แน่นอนว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาก็คือ ชรามรณะ ความแก่ ความตาย แล้วก็รวมถึงความทุกข์ใจต่างๆ ด้วยค่ะ ความโศกเศร้าเสียใจ คับแค้นใจสารพัดเลย มันเหมือนเป็นแพ็กเกจที่ตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้เลยตราบใดที่วงจรนี้มันยังหมุนอยู่ เพราะมีอวิชชาเป็นตัวเริ่มนะคะ
โห ฟังดูเป็นวงจรที่ อ่าวนเวียนจริง ๆ นะครับ แล้วการที่เราเข้าใจทั้งหมดนี้มันจะช่วยให้เราหลุดพ้นได้ยังไงครับ
การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนี้ก็เหมือนเราได้เห็นแผนผังของคุกที่เราขังตัวเองอยู่นะคะ การจะออกจากคุกได้ก็ต้องไปทำลายที่ต้นเหตุของมันเลย ก็คือต้องดับอวิชชา ด้วยอะไรก็ด้วยปัญญาค่ะ คือการรู้แจ้งเห็นจริงในความจริงว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์นะ แล้วก็ไม่มีตัวตนแท้จริง หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา พออวิชชาดับสังขารมันก็ดับตามไปด้วย พอสังขารดับ วิญญาณนามรูปไปจนถึงชรามรณะมันก็ดับตามกันไปหมดเลย ซึ่งก็จะนำไปสู่สภาวะที่พ้นจากการปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเอง ส่วนแนวทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญาก็คืออริยมรรคมีองค์แปดที่เรารู้จักกันดีค่ะ
อ๋อ สรุปก็คือปฏิจจสมุปบาทนี่ เผยให้เราเห็นความเชื่อมโยงของเหตุปัจจัยที่สร้างทุกข์ขึ้นมาทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญา แต่เหมือนเป็น เอ่อคู่มือให้เราเข้าใจกลไกในใจเราเอง แล้วก็ชี้ทางออกจากวงจรนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ ให้ลองสังเกตในชีวิตประจำวันของเราดู เวลาที่เกิดความรู้สึกหรือเวทนาขึ้นมา ไม่ว่าจะสุขทุกข์หรือเฉยๆเนี่ย ลองพยายามรู้ทันความรู้สึกนั้นดู ก่อนที่มันจะถูกปรุงแต่งต่อไปเป็นตัณหา คือความอยากแล้วก็กลายเป็นอุปาทานหรือความยึดมั่นได้ไหม แค่การที่เราฝึกเห็นช่องว่างหรือจุดเชื่อมต่อตรงนี้ให้ทันนะคะ อาจจะเปลี่ยนประสบการณ์ในชีวิตของเราไปได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ